สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรกิจนำมโคตรเป็นประธานสภานักเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรพัฒน์จำปา รองประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านกุดกาบ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร
วันนี้เราจะพาทุกๆท่านมาดูกิจกรรมการส่งเสริมเด็กไทย เลิกใช้ถุงพลาสติกของโรงเรียนเรานะครับ
ซึ่งโรงเรียนเรามีมาตรการงดใช้แก้วพลาสติก ถุงพลาสติกในการบรรจุอาหาร
ทางโรงเรียนของเรานะครับ มีการงดใช้แก้วพลาสติกนะครับ โดยการนำแก้วส่วนตัวมาใช้ซื้อ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ
ในโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีการใช้ใบตองในการห่อขนมหรืออาหารนะคะ เพื่อลดขยะหรือถุงพลาสติกกล่องโฟม เพื่อลดขยะในโรงเรียนของเราค่ะ
หลังจากที่เราส่งเสริมเด็กไทยให้ลดใช้ถุงพลาสติกแล้ว
ขยะในโรงเรียนเราลดเกือบ 80%
เห็นไหมครับว่าโรงเรียนเราแทบจะไม่มีขยะถุงพลาสติกอยู่เลย